三刀流奥義。一大三千大千世界。
ยับเยิน ไอ้ตามโลกธาตุ ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมพบกับ Channel Artornative กับเกม onepiece bountyrush อีกครั้งนะครับผมและช่วงนี้ก็คือช่วงดราม่า One Piece อีกแล้วนะ มีดราม่ากันให้ดราม่ากันบ่อยๆนะครับผมนะดังนั้นคลิปนี้พี่ก็จะมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับดราม่าที่อยู่กับเกม One Piece มาเนิ่นนานแสนนานนั่นเองนะครับผมเรื่องราวนี้นะครับผมเป็นเรื่องราวที่ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยเจอนะเป็นเรื่องของการโยนเกมนั่นเองนะครับ การโยนเกมเอ๊ะโยนทำไมนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นพี่ขอออกตัวกันนะครับเนื่องจากว่าพี่โดนโยนมานะครับผมแล้วพี่ก็ได้ เรียกว่าเป็นคนแรกที่พี่ประจานเลยนะนั่นก็คือ ID นี้นะครับผมนั่นคือ ID ของคือลือนะนี่พี่พูดออกอากาศไปเลยนะ ID นี้นะครับพี่ได้ประจานทั้งในเพจแล้วก็ในเพจใหญ่ด้วยนะครับผมของวันพีชนะ นะครับผมเพราะว่า เขาทำการโยนเกมพี่นะครับผม โยนแบบ กวนประสาทด้วยนะครับผมดังนั้นพี่เชื่อว่าการที่คนโดนโยนแล้วมีอารมณ์ เขาเรียกว่ามีอารมณ์โกรธพี่เลยเข้าใจนะครับผมว่ามันเป็นอารมณ์แบบนี้นั่นเองนะแล้วหลังๆพี่โดนโยนบ่อยนะครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องโยนพี่นะอาจจะเห็นว่าพี่อยู่ OP ก็ได้นะหรืออะไรก็ตามนะครับผมดังนั้นก็ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรคุณจะโยนผมก็โยนไปฮะแต่ผมไม่คิดจะโยนคุณกลับนะเพราะว่าเนื่องจากว่าในเมื่อคุณทำสันดานแบบนี้แล้วนะครับผมก็ไม่คิดจะทำสัญญาณแบบคุณน่ะเข้าใจปะ ดังนั้น ในส่วนคลิปนี้พี่ก็จะมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับการโยนนะครับผมโอเคนะงั้นเราไปพบกับเนื้อหาของคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนื่องจากว่าการโยนเกมมันมีหลายลักษณะนะครับผมเรื่อง เราโยนเพื่ออะไรนะครับผมเราโยนเพราะว่าเราเกลียดฝั่งตรงข้ามหรือว่าเราโยนเพราะเราทำฉายาหรือว่าเราโยนเพราะว่า นู่นนี่นั่นนะครับผมแต่หลักๆก็คือเดี๋ยวพี่จะสรุปออกมาประมาณ3ประเภทนะครับผมอันดับแรกนะครับผมการโยนของเขานะครับผมก็คือเป็นการที่ ใช้ตัวละครแบบกากๆประมาณนี้นะครับผมเช่นตัวถ้าเป็นตัวกากๆเลยก็เป็นประมาณว่า2ดาว3ดาวอะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็คือใช้ตัวโยนนะกับ หรือแม้กระทั่งประเภทที่ ตัว4ดาวแต่ยังไม่เวล80นะครับผมคือต้องบอกก่อนนะครับเกมนี้มันมีกฎกติกามารยาทค่อนข้างชัดเจนนะครับ เนอะแต่ว่าแน่นอนครับมันเลือกที่ว่าคุณจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้อันคือนั้นก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะครับผม แต่ว่า ด้วยรูปแบบเกมเนี่ยเอาง่ายๆว่าถ้าตัวตก meta ยังถือว่าเล่นยากเลยนะครับผมไอตัวตก meta คุณเอามาเล่นก็ส่วนหนึ่งนะผมว่ามันก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดคุณเอาตัว2ดาว3ดาวมาโยนอย่างเงี้ย มันก็อันเนี้ยถือว่ารุนแรงนะครับผมซึ่งพี่เคยเจอใน rank บ่อยมากนะเอาตัว3ดาวพ่วงมาอาจจะเป็นการทำ เขาเรียกว่าทำเหรียญหรือว่าตั้งใจเลยดีกว่านะครับผมมีคนหนึ่งนะครับตั้งใจเลยผมเคยเจออยู่นะครับดังนั้น มันก็ถือว่าอันนี้คือเป็นเหตุอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบแรกนะครับผมที่สำหรับคนโยนนะอันนี้พี่ก็ขอประนามนะขอประนามเลยนะครับผมสำหรับคนที่ โยนแบบนี้นะครับกับประเภทที่2คือ โยน แบบชนิดที่ว่าใช้ตัวหลักเลยแต่ว่าโยนอ่ะเขาเรียกว่าโยนแบบน่าเกลียดอ่ะก็คือเข้ามาแล้วเดินเฉยๆนะครับอย่างที่พี่เจอก็คือไอ้คือลือนั่นเองนะครับผมแม่งเป็นคนไทยด้วยคือพี่แบบรู้สึกแย่มากนะครับผมแม่งเสือกเป็นคนไทยด้วย นะผมแม่งโยนน่าเกลียดเลยนะก็คือเดินไปเดินมากด skill ใส่หน้าพี่ด้วยนะผมไม่รู้จะกดใส่ทำไมตอนแรกพี่นึกว่า auto click แม่งไม่ใช่นะครับผมแม่งไม่ใช่แม่งเดินแม่ง dodge แม่งพิ้วเลยนะ แม่งหลบแล้วแม่งฆ่าได้ด้วยนะแม่งฆ่าได้ด้วยนะตัวหนึ่งนะแต่มันฆ่าโดยการที่มันอยู่ธงบ้านนะครับผม แมตช์ที่พี่เจอก็คือถือว่าโอ้แม่งน่าเกลียดมากนะคือแม่งน่ารังเกียจสุดๆนะครับผมดังนั้นทักหาพี่ได้นะครับผมถ้ามีปัญหานะสำหรับไอ้คือลือนะครับผม นะครับถ้าทักมาพี่จะด่าด้วยนะคือแบบทุเรศอันจริงทุเรศนะครับผมโอเคนะครับผมอันนี้คือประเภทที่2นะครับก็คือประเภทไอ้คือลือนั่นเองนะ และประเภทสุดท้ายนะครับก็คือการที่โยนให้ฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับผมโยนให้ฝั่งตรงข้ามแปลว่าอะไรสมมติว่าเรือ OP พี่นะครับผมพี่อยู่ฝั่งซันนะครับผมแล้วฝั่งโอเชียนก็มี OP อีกคนหนึ่งนะแล้วพี่ก็คุยใน Discord ว่าเดี๋ยวผมจะโยนให้นะตานี้ การโยนแบบสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นลักษณะการโยนแบบเนียนๆนะครับผมก็คือแต้มอาจจะ 3-4 พันประมาณนี้นะครับซึ่งต้องบอกกันนะครับเรือพี่เคยเจออย่างนี้ด้วยนะครับผมคือเป็นการโยนให้กันอะไรประมาณนี้ คือแบบแม่ง ไอ้พวกนี้จะโยนเนียนไอ้การโยนเนียนเนี่ยเราสังเกตง่ายๆนะครับผมโดยการที่ว่าท้ายเกมเขาจะเริ่มไม่ยึดธงแล้วนะครับผมเขาจะเริ่มเดินวนแล้วก็อาจจะออกไปตายอะไรประมาณนี้นะครับผมคือเล่นโง่ๆอะไรอย่างเงี้ย นะอันนี้เป็นลักษณะของการโยนให้กันนะครับผมโยนให้อีกฝั่งหนึ่งซึ่งเวลาเราจบเกมแล้วเราต้องกดดูอีกทีมหนึ่งนะครับว่าอยู่เรือเดียวกันหรือไม่นะถ้าอยู่เรือเดียวกันก็คือโยนแต่มันไม่เสมอไปนะครับผมบางที อย่างฝรั่งอย่างเงี้ยหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาจะมีเรือที่อยู่ในเครือเขานะครับผมหรือว่าจะถูกสั่งมาให้โยนอะไรประมาณนี้ก็จะมีการโยนชื่อนี้โยนไอ้ชื่อนี้ไม่ให้ได้เป็นแชมป์ไม่ให้แบบให้มันได้แต้มอะไรประมาณนี้ก็จะมีการโยนซึ่งเรื่องราวแบบนี้พี่ก็ฟังมาเยอะนะครับผมว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้ด้วยดังนั้น3ลักษณะเลยนะครับผมก็ที่พี่บอกนะครับผมเขาเรียกว่าเป็น step การโยนแบบ ในเกมวันพีซนะทำไมต้องโยนด้วยเนื่องจากว่าเกมนี้มีการไต่ rank นะครับผมแล้วก็มีการที่ ได้แต้มเมื่อคุณไป rank สูงสุด rank SS แล้วนะครับผมก็จะมีการไต่แต้มไปเรื่อยนะครับผม SS 1,000 แต้ม 2,000 แต้ม 3,000 แต้มถ้าคุณอยากเป็นแชมป์อาจจะต้องระดับแบบ7ประมาณ 50,000 แต้ม 60,000 แต้ม 70,000 แต้มประมาณนี้นะครับผมดังนั้นเมื่อเราเริ่มไต่ rank ขึ้นไปเราเริ่มมีชื่อเสียง คนที่เขารู้สึกว่าไม่อยากให้เราได้แชมป์แล้วอะไรประมาณนี้เขาก็จะเริ่มโยนเรานึกออกปะเขาจะเริ่มแบบเจอเราแล้วโยนแล้วก็ให้เพื่อนมาโยนเราอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งมันถามว่าโดยทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยมันทำให้เกมเสียสมดุลมากแล้วก็ มันทำให้เห็นนะครับถึงความตกต่ำของคนเล่นนะครับผมนะครับแล้วพี่ก็เคยเจอแล้วนะที่ว่าพี่ก็มันโยนผมอะ ผมเลยโยนมันคืน นะครับผมอันนี้พี่ก็เลยบอกกับน้องคนนั้นเขาไปตรงๆนะครับผมว่า ถ้ามัน คือเข้าใจนะเข้าใจว่าเราโกรธแค้นหรืออะไรแต่ถามว่าถ้ามันมีคนเลวเนี่ยมันเป็นโจรเนี่ย มันมาปล้นบ้านเราเนี่ย แล้วเราก็ให้เหตุผลในการโยนเกมว่า ในการไปปล้นบ้านคนอื่นว่าอ๋อก็ผมเคยโดนปล้นมาก่อนนะครับผมเคยโดนไอ้ห่านี่ปล้นผมเลยไปปล้นคืนนะครับ ผมถามว่า มันใช้ได้ไหมเหตุผลเนี้ยฟังขึ้นไหมคือมันทุเรศนะครับจริงๆนะคือเหตุผลที่ว่าโยนไปโยนกลับอะไรอย่างเงี้ยสำหรับพี่นะคือพี่เคยโดนโยนนะแล้วพี่แม่งไม่โยนเว้ยพี่เคยโยนทีนึง เรือเกาหลีพี่เชื่อไหมพี่รู้สึกผิดเลยนะเว้ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะแมตช์นั้นเนี่ย อีก2คนน่ะแม่งตั้งใจเล่นสุดๆเลยเว้ยแต่ผมอะเสือกเยอะเสือกเดินอยู่กับที่แล้วโยนเว้ย <laughs> คือแบบผมสงสารอีก2คนมากนะครับคือจิตใจผมไม่ชั่วช้า เอาจริงๆจิตใจผมแม่งไม่เลวทรามแบบนั้นนะครับผมเลยโยนตาเดียวนะแล้วหลังจากนั้นเชื่อไหมผมไม่โยนอีกเลยเว้ย ไอ้คือลือเนี่ยถ้ามันอยู่ทีมผมอีกผมก็ไม่โยน ถึงแม้ผมจะเกลียดขี้หน้ามันอยากจะกระทืบมันนะครับผมแต่ผมก็ไม่โยนนะน้อง นะครับผมแต่ยังอยากเจอมันอยู่นะใครตามตัวให้พี่เลย <laughs> ยังอยากเจอมันนะว่ามันเป็นใครเล่นนะครับผมถ้าเป็นเด็กพี่ก็ช่างแม่งอโหสิกรรมให้มันนะครับผมพี่ไม่ได้เครียดแค้นอะไรขนาดนั้นนะแต่แค่อาจจะสั่งสอนนิดนึงว่าอย่าไปทำอะไรแบบนี้นะครับผมคือแบบ คือเล่นกากเล่นอะไรไม่ว่านะแต่แบบมันเป็นอย่างนั้น นะครับผมแล้ววันนี้พี่ก็โดนโยนอีกนะครับผมนะเป็นช่วงเช้านะพี่ให้ดูรูปนะ คนนี้ก็เป็นคนไทยอีกนะครับผมถ้าคุณไม่ได้โยนก็ทักแชทหาพี่หน่อยนะครับผมนะคือถ้าไม่โยนก็โทษนะครับผมโทษจริงๆนะจากวิจารณ์จากจิตใจอันบริสุทธิ์ของพี่นะครับคืออาจจะเล่นกากไปหน่อยนะครับผมสำหรับคนนี้นะแต่ที่พี่มั่นใจว่าโยนเพราะว่าเขามีช็อตยืนเฉยๆนะครับผมยืนเฉยๆเขาอาจจะติดธุระอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะขับรถอาจจะอะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกกันนะครับสำหรับคนที่ติดธุระสำหรับเกมนี้นะคือพี่ไหว้แหละนะครับอย่าเล่นเลยนะครับผมจังหวะนั้นนะอย่าเล่นเลยมันเป็นภาระทีมนะครับผม จริงๆนะคือแบบอันเนี้ยน้องๆ ดูการเล่นของพี่ไปด้วยนะครับระหว่างที่พี่พูดนะครับคือพี่เป็นคนเล่นจริงจังนะแล้วก็ ทีมก็เล่นจริงจังนะธงนำธงตามทีมกากอะไรก็ตามเนี่ยพี่แม่งเล่นหมดเลยเว้ยคือพี่ไม่มีแบบมานั่งโยนนั่งอะไรพี่เล่นเต็มที่หมดนะครับผมพยายามจะใช้ศักยภาพของตัวเองให้เต็มที่ถึงแม้ว่าทีมจะกากบ้างทีมจะไม่ดีบ้างแต่พี่แบบกัดฟันสู้นั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นคำพูดของแชมเปี้ยนคนหนึ่งนะครับที่พี่รู้จักนะเขาบอกว่าพี่เคยถามเขาว่าเอ้ย ถามจริงเองเคยไม่เจอทีมกากบ้างเหรอวะ เขาบอกพี่ผมก็เจอพี่แต่ว่าผมอะ กัดฟันเลยพี่คือมันต้องเล่นอะพี่ มันจะมานั่งแบบ ไม่เล่นไม่ได้อะพี่อะไรประมาณนี้นะครับผมคือมันก็เตือนสติของพี่นะครับผมทำให้พี่รู้สึกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นน่ะ พี่ก็เล่นเต็มที่ทุกแมตช์ละกันอะไรประมาณนี้ครับถึงแม้ว่าพี่จะไม่ได้ไต่แชมป์ไต่เชิมอะไรก็ตามนะพี่ก็ไอ้นี่ทั้งแมตช์แล้วก็ต้องบอกนะครับเรือพี่นะครับผมเวลาเล่นด้วยกันไม่เคยโยนให้กันเลยนะครับผมเพราะว่าเรือพี่เล่นเพื่อความสนุกจริงนะครับแล้วก็อาจจะขิงกันในเรือสนุกสนานนะครับผมดังนั้นเรือ OP ก็ถ้าใครอยากชอบความรู้สึกแบบนี้นะครับสามารถมาจอยกับเรือ OP ได้นั่นเองนะครับผมแต่ตอนนี้น่าจะเต็มอยู่นะครับ <laughs> อาจจะเริ่มคัดคนแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคนะนั่นก็เป็นเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับการโยนเกมนะครับที่พี่ มาเล่าให้น้องๆได้ฟังนะครับดังนั้นถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนั่นเองนะครับเอาละครับผมก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และอยากให้พี่ทำคลิปแบบไหนอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
よう侍。カムサリ。